ประกาศสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ปีนี้วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายน และแน่นอนครับในห่วงช่วงเวลาดังกล่าวนี้ สาธุชนคนไทยส่วนหนึ่งก็จะกลับบ้านเกิดเมืองนอน ก็ขอให้หาโอกาสไปทำบุญสร้างกุศล คือการทำบุญกับพระที่บ้านก็คือแปลว่าคุณพ่อคุณแม่ พาคุณพ่อคุณแม่กลับบ้านเกิดเมืองนอน หรือไปทำบุญให้บรรพบุรุษบรรพสตรี ช่วงวันสงกรานต์ของทุกภูมิภาคเนี่ยเขาจะมีพิธีหนึ่งทำความสะอาดบ้าน เอาพระในบ้านพระพุทธรูปมาทำความสะอาด สรงน้ำพระหรือไปสรงน้ำพระที่วัด สรงน้ำพระคุณเจ้า สรงน้ำพ่อสรงน้ำแม่ หรือสรงน้ำกระดูกบรรพบุรุษ และมีการนิมนต์พระไปสวดที่เจดีย์บรรจุอัฐิของบรรพบุรุษบรรพสตรี อาจจะถวายสังฆทานอย่างนี้เป็นต้น ถือได้ว่าเป็นการแสดงความกตัญญูอย่างหนึ่ง แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีใครทำบุญให้เขาเลย ก็คือดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง และดวงวิญญาณเร่ร่อน หาโอกาสตั้งดวงจิต อุทิศบุญกุศลให้บรรพบุรุษบรรพสตรีแล้ว น้อมอุทิศบุญให้แก่ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งและดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายด้วย เขาจะได้ไปบังเกิดในภพภูมิที่ดี ผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ ใครที่อยู่ในกรุงเทพไปที่วัดเจ้าอามแขวงบางขุนนนท์ จะมีการทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง และดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย ที่เรือนทารกที่ถูกทำแท้งที่ได้ตั้งโลงศพเพื่ออุทิศบุญกุศลให้ตลอดปี เพื่อจะได้ทำบุญอุทิศให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งและดวงวิญญาณเร่ร่อนได้ไปบังเกิด มงคลบุญต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ จะเป็นมงคลบุญที่เกื้อกูลเป็นกำลัง เพราะเราทำพร้อมกับครอบครัว เกิดความรักสามัคคี เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ประเทศไทยคนไทยจะมีดวงชะตาที่เปลี่ยนแปลงหลังจากสงกรานต์ปีนี้ พร้อมๆกับดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้า แล้วเราก็มาติดตามกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับดวงใน สิบสอง ราศีในสัปดาห์ต่อๆไป ขอให้โชคดี สวัสดีปีใหม่ไทยเนื่องในวาระสงกรานต์ สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้